ก็แหมงานนี้ผู้จัดไก่วรายุทธกะปั้นให้เป็นพระเอกคิวบู๊ตามรุ่นพี่พี่นกฉัตรชัยกันเลยละค่ะสำหรับสองหนุ่มบอยพิษณุและเป๊กเปรมนัสก่อนจะได้เข้าฉากจริงกันในละครภูผาแพรไหม โดยเชิญอาจารย์คิวบู๊ของพี่นกฉัตรมาช่วยซ้อมให้ด้วยตัวเองแบบเต็มพิกัด งานนี้ก็เลยโดนจัดหนักของจริงตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ที่แค่ซ้อมวันแรกก็ดุเด็ดเผ็ดมันขนาดนี้แล้วล่ะค่ะอุ้ย
เป็นไงครับเจ้า
เจ้าขอบายได้ไหมเนี่ย
เจ้ามาบู๊อะไรกับเขาด้วยครับ
ก็เจ้าก็ต้องมาเรียน
หายใจก่อน
<laughs> ก็ที่อ่านบทตอนแรกเนี่ยเป็นเจ้าใช่ไหมเป็นตัวร้ายเขาบอกว่าสั่งข้างเดียวสั่งขยี้อย่างเดียว
กลัวทำไมมีลูกน้อง
ใช่แล้วจะมาบู๊ทำไม
เราต้องมีพื้นฐานไว้เผื่อมันภัยมาถึงตัว
เออ
เราจะต้องได้มีพื้นฐาน
ก็เห็นว่าพี่ไก่เขาบอกว่าไม่อยากให้ละครเหมือนใครมันก็เพิ่มเติมที่คิวบูถามเราไหมแต่ถามไม่ถามเราก็ต้องมาอยู่ดี
ต้องมาอยู่ดีนะครับโอ้ถือว่าเป็นการเรียนที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็โหดพอสมควรนะ
เออ
กับคนที่ไม่เคยแบบมี basic แบบเยอะขนาดนี้แล้วต้องมารับ react ต้องมีกระแทกพื้นอะไรเงี้ยพวกเราทุ่มเทกันขนาดนี้นะท่านผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเรื่อง
ใช่ครับ
ภูผา
แพรไหมครับยังไงก็ถือว่าขอร้องแล้วกันครับ
ดูผมด้วยนะครับ เฮ้ย เอาหน้าไปก่อน